ไม่อยากซื้อยกแผงแต่อยากจะแบ่งเป็นเหรียญเหรียญทำอย่างไรใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆจะเหมาแผงนี้แผงเดียวเลยนะครับ ก็ 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญ1บาทวาระต่างๆนะครับ หายากครบวาระนะครับในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นที่สนใจของนักสะสมที่อยากจะมีเหรียญ1บาทนะครับ ครบวาระในประเทศไทยนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเหรียญทำอย่างไรใช่ไหมครับ เข้าไปที่นี่เลยครับเว็บไซต์นะครับ savecointhai.com นะครับ นี่นะครับเพื่อน save นะครับ savecointhai นะครับ .com นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าเว็บแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนลงไปแบบนี้ <coughs> เลื่อนลงไปแบบนี้ครับโอเค เลื่อนลงมาก็จะเจอแบบแบ่งขายนะครับ เหรียญละ25 บาทจนถึง 400 บาทนะครับ เพื่อนๆก็กดคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆก็บอกว่าอยากได้เหรียญรุ่นที่1เนี่ย400 บาท อยากเหรียญได้เหรียญรุ่นที่ <laughs> 2นะครับ200 บาทนะครับ เราก็อยากได้เหรียญ 2517 300 บาทอย่างเงี้ยครับเลือกได้หมดเลยนะครับ อยากจะได้รุ่นไหนนะครับนี่ครับแบบนี้ก็ 60 บาทนะครับ ก็สามารถแบ่งซื้อได้นะครับ อย่าลืมนะครับเว็บนะครับ savecointhai.com ครับ